สวัสดีครับทุกคน สไลด์ง่ายวันนี้นะครับ เราจะมาสอนวิธีการเพิ่มลูกเล่นให้กับงานนำเสนอของเราโดยใช้ Slide Zoom นะครับ ก่อนที่เราจะไปดูกันนะครับว่า Slide Zoom ใน PowerPoint ใช้งานอย่างไร เดี๋ยวเรามาดูสไลด์คร่าวๆกันก่อนนะครับ สไลด์ของเรานะครับจะมีทั้งหมด สิบสอง หน้าครับ หน้าแรกนะครับก็คือเป็นชื่อเรื่องครับ Hallmarks of Cancer หน้าต่อไปเราจะโชว์ Hallmarks of Cancer สิบ อย่างนะครับ แล้วที่เหลือก็คืออธิบาย Hallmark of Cancer ทีละอย่างนะครับ ทีนี้เราจะมาเพิ่มลูกเล่นของเราด้วย Slide Zoom กันครับ วิธีการเพิ่ม Slide Zoom นะครับ มีอยู่ สอง วิธีครับ วิธีแรกคือเปิดไปที่ Insert นะครับ ตรง Zoom ครับ มันจะมีให้เลือกเป็น Summary Zoom Slide Zoom หรือว่า Section Zoom นะครับ เริ่มกันที่ Summary Zoom กันก่อนนะครับ คลิกเข้าไปที่ Summary Zoom นะครับ ใน Summary Zoom อะครับ มันก็จะมีสไลด์ให้เลือกหลาย ๆ อันนะครับ แล้วก็เลือกสไลด์ที่ต้องการนะครับ อย่างอันนี้เราจะเลือกเป็น ลองดูนะครับ เป็นสไลด์ที่ สาม กับสไลด์ที่ สี่ อย่างนี้ก็ได้ครับ แล้วก็กด insert นะครับ อ่า มันก็จะขึ้นมาอีกหน้าหนึ่งครับ เดี๋ยวเราลองเล่นกันก็กด Shift เอฟ ห้า นะครับ กดเข้าไป อ่า มันก็จะเข้าไปที่สไลด์นี้นะครับ ถ้าเรากดถัดไปครับ มันก็จะออกมา แล้วถ้ากดถัดไปอีกก็จะเข้าไปอีกสไลด์หนึ่งนะครับ โอเคครับ ก็ประมาณนี้ครับ สำหรับ Summary Zoom มันก็เหมือนกับ Summary ไว้ในหน้าเดียวนะครับ ย้อนกลับไปก่อนครับ ต่อมานะครับ คือ Section Zoom ครับ Section Zoom นี่เราต้องสร้าง Section ขึ้นมาก่อนนะครับ ก็เดี๋ยวเราลองสร้าง Section กันก่อนนะครับ โอเค ก็แค่กด add section ชื่อไม่ต้องแก้ก็ได้นะ โอเค แล้วเดี๋ยวเรามาลองกัน อ่า ทีนี้มันก็กด section zoom ได้แล้ว แล้วเราก็เลือก section ที่ สอง ก็คือเมื่อกี้ที่เราทำ ก็กด insert โอเค แล้วทีนี้เรามาลองเล่นกัน พอกดเข้าไปปุ๊บ มันก็จะเป็น section นั้น กดถัดไปเรื่อยๆก็คือเป็นสไลด์ใน section นั้น เนาะ พอถึงอันสุดท้ายก็จะกลับมาที่หน้าแรก อ่า อันนี้คือ section zoom ย้อนกลับก่อน ย้อนกลับเอา section ออกไปด้วย โอเค ต่อมาแบบที่ สามนะก็คือ slide zoom อันนี้ก็คือธรรมดาเลย ก็เลือกสไลด์จะเอากี่สไลด์ก็ได้ สักสองสไลด์ก็ได้นะ แล้วก็กด insert อ่า มันก็จะขึ้นมา ตรงนี้เราก็สามารถเรียงได้ เออ ถ้าเรากดถัดไปอ่ะ มันก็จะไปที่สไลด์ถัดไปเลย อืม ไม่ได้กลับไปที่หน้าแรก ถ้าฟังตอนแรกเนี่ยมันก็อาจจะงงๆนะ ก็ทุกคนลองไปเล่นดูได้นะ อันนี้คือวิธีแรกในการเพิ่ม Slide Zoom ต่อมาเราจะมาสอนอีกวิธีหนึ่ง ซึ่งส่วนตัวเราใช้วิธีนี้คือมันค่อนข้างง่ายมาก เดี๋ยวเรามาที่หน้านี้ก่อนละกัน หน้านี้เนี่ยจะเห็นว่ามันมี สิบ รูปเนาะ ซึ่งตรงกับ สิบ สไลด์ที่เราอธิบายพอดี เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะลากทีละสไลด์เข้ามาวาง แล้วเดี๋ยวมันจะเป็น Slide Zoom ให้เลย มาลองดู ลากมาวาง ลากมาวาง เดี๋ยวลองแค่นี้ก่อนแล้วกันนะ อ่า กด ปึ๊บ อ่า ก็เข้ามาที่อันนี้ กดถัดไป ก็มาที่อันนี้ มันจะเหมือนกับ Slide Zoom ที่ลองเล่นไปเมื่อกี้เลย โอเคเนาะ ทีนี้หน้าที่ของเราคือเพิ่มให้ครบทุกอัน อ่า ครบแล้วทุกคน สิบ สไลด์ ทีนี้มันจะมีจุดหนึ่งที่เรารู้สึกขัดใจนิดนึงเนาะ ก็คือมันมี background อยู่ ซึ่งมัน ซึ่งเราสามารถเอามันออกได้ ก็กดไปที่สไลด์นั้นเนาะ คลิกไปตรงนี้ Zoom แล้วก็กดตรง Zoom background มันก็จะเอาสไลด์ออกให้เนี่ย เออ เป็นโปร่งใสละ หรือว่าอีกวิธีหนึ่งก็คือกดไปที่สไลด์เนาะ คลิกขวา Zoom background อ่า ก็ได้เหมือนกัน ก็ทำให้ครบทุกอันโอเค ตอนนี้มันก็โปร่งใสทุกอันแล้วเนาะ ต่อไปเรามาจัดเรียงกัน ให้มันดูสวยนิดนึง อาจจะเริ่มจากการย่อก่อน แล้วก็จัดเรียงให้เรียบร้อยโอเค จัดเสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันเนาะ ลองกดนำเสนอเลย พอกดถัดไป มันก็จะเข้าไปที่สไลด์ถัดไปเนาะ แล้วก็กดถัดไปเรื่อยๆ มันก็จะไปเรื่อยๆ ตามลำดับสไลด์ที่เราวางไว้ตรงนี้เลย อืม มาเดี๋ยวดูใหม่ เดี๋ยวดูให้จบแล้วกัน มันก็จะไปเรื่อยๆแบบเนี้ย อ่า อันนี้คือสไลด์สุดท้ายแล้ว ถ้าเรากดปุ๊บ มันก็คือ end of slide show ทีนี้เราจะปรับให้มันกลับมาที่สไลด์นี้ล่ะทำไง แล้วก็กดไปที่สไลด์เนาะ ตรง Zoom ให้กด return to Zoom มันก็จะกลับมาที่สไลด์นี้ โอเค เดี๋ยวไปดู สไลด์นี้เนาะ สไลด์สุดท้าย กดปุ๊บ อ่า กลับมาหน้านี้ ก็คือโอเคละ อ่ะ แล้วทีนี้เพิ่มเติมนิดนึง นอกจากเรากดถัดไปเนี่ย เราก็สามารถกดทีละสไลด์ได้เหมือนกันนะ ปุ๊บ อืม แต่มันจะไม่กลับมาที่สไลด์แรก ถ้าเกิดเราไม่ตั้งค่าให้มันเป็น return to Zoom ถ้าอย่างนี้เราตั้งค่าเป็น return to Zoom ใช่ไหม ถ้าเรากดปุ๊บ มันก็กลับมา return to Zoom ได้ โอเค เดี๋ยวเราปรับอีกนิดนึง แล้วเดี๋ยวเราไปต่อกัน ทีนี้เดี๋ยวเราเพิ่มลูกเล่นให้อีกนิดนึงแล้วกัน ตรงหน้าแรกเนี่ย เราจะดึงรูปนี้เข้ามาด้วย ก็ทำเหมือนเดิมเลย ปุ๊บ อ่า แล้วเดี๋ยวเราจัดตำแหน่งนิดนึง ตรงนี้เราเอา background ออกเหมือนเดิมแล้วกัน ปุ๊บ ก็คือกดไปที่ Zoom แล้วก็คลิกตรง Zoom background ก็จัดเรียบร้อยแล้วก็จะประมาณนี้เนาะ ทีนี้เหมือนเดิม เราอยากให้มัน return to Zoom เนาะ ก็กดไปที่สไลด์ Zoom แล้วก็ return to Zoom อ่ะทีนี้น่าจะครบถ้วนสมบูรณ์ละ มาลองกันเนาะ กดนำเสนอ แล้วเราก็จะกดถัดไปไปเรื่อยๆนะ กดถัดไปอันแรกก็มาที่สไลด์ที่สอง กดถัดไปอีก ทีนี้มันก็จะเรียงทีละอัน ไปเรื่อยๆ resisting cell death ไปเรื่อยๆ อ่า สไลด์นี้เป็นสไลด์สุดท้าย กดปุ๊บ return to Zoom เนาะ ก็กลับไปที่สไลด์ที่สอง กดอีกรอบ return to Zoom กลับไปสไลด์ที่หนึ่ง แล้วถ้ากดอีกรอบล่ะ อ่า ก็คือ end of slide show ก็ประมาณนี้นะทุกคน ในการใช้งานจริงก็อาจจะต้องไปลองเล่นอะไรเพิ่มเติมเนาะ ก็ ก็ถ้ามีปัญหาอะไรก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้ เดี๋ยวเราจะมาตอบเนาะ แล้วก็ถ้าใครอยากให้สอนเทคนิคอื่นๆอีกก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เหมือนกันนะ อ่า แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อน สวัสดีครับ